พันกับฟาง
อ๋อกับฟางนะครับก็ เรียบร้อยครับโรงเรียนจีนก็ก็ยังเป็น พี่น้องที่ดีต่อกันอยู่ครับ
เรียบร้อยโรงเรียนจริงคือเลิกกัน
อืม
คือก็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 แยกย้ายกันไปครับ
อืมเขาบอก
ก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าเหตุที่แยกย้ายเนี่ยเพราะว่าทางเราเนี่ยไปขายขนมจีบกับชาม
ใช่
โอ้ยอันนี้อันนี้ต้องอันนี้ต้องจริงๆแล้วคือเป็นเรื่องที่ไม่จริงเลยนะครับเพราะว่า
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยชามเนี่ยไม่มีอะไรเกี่ยวข้องที่จะทำให้ผมเนี่ย แตกหักกับฟางได้เลย
อืม
คือเรื่องของหมูกับฟางคือเป็นเรื่อง ระหว่างผมกับฟาง
เออ
ไม่มีใครที่จะมาทำให้ผมกับฟาง แยกกันได้ครับ
คือยืนยันไม่มีมือ
เรียกว่า
ไม่มีไม่มีมือที่สามแน่นอนไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็น คุณพ่อคุณแม่ก็ตามหรือว่าหรือว่าจะเป็นชามก็ตามไม่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้
เออ
อย่างครั้งก่อนได้ถามชามชามก็พูดในทำนองว่าแบบเอ้ยไม่อยากจะพูดถึงผู้หญิงคนนี้เลยทำให้ทุกคนกลายเป็นว่าตีความไปว่าเขากับชามน่าจะมีปัญหากัน
แต่มันมี อืม อืม
อ๋อคือ
เพราะตัวเรา
คือจริงๆแล้วเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยจุดของชามก็คือชามเนี่ย มาเล่นเล่นซีรีส์กับผมพอดี
อืม
แล้วการเล่นซีรีส์คู่กันเนี่ยก็ก็ถูกจับให้เป็นข่าวเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว แล้วจังหวะนั้นพอดีเป็นจังหวะที่ผมกับฟางเนี่ยห่างกันก็เลย
เออ
ชามก็เลย
ตัวเลย
เออตกเป็นมือที่สาม
ตกเป็นมือที่สามไปเลยจริงๆครับผมก็ต้องขอโทษนะครับผู้ใหญ่
เออ
ทางชามทุกๆคนรวมถึงตัวน้องเองรวมถึงคุณพ่อคุณแม่ชามรวมถึงแฟนคลับชามทุกคนนะครับว่าจริงๆแล้วคือก็แอบ
เออ
ข่าวนี้ก็แอบทำให้น้องเครียดเหมือนกันคือน้องก็โทรมาหาผมแล้วก็แล้วก็เครียดว่าเออทำไมแบบ
อืม
แบบ แบบแค่แค่ประเด็นที่เรามาเล่นหนังด้วยกันถึงตกมาเป็นประเด็นใหญ่โตขนาดนี้ผมก็ผมผมก็ต้องขอโทษด้วยครับแล้วจริงๆ
อืมขออนุญาตถามถึงข่าวที่ว่าเราไปขึ้นคอนโดชามจนเป็นทำให้เราแบบว่าฟางต้องแบบโมโหจนต้องเลิกอะไรเงี้ยเรื่องนี้ยัง
แล้วสาเหตุ
อ๋อ
ไงครับ
คือ
เออ
คือ บ้านเขาผมยังไม่เคยไปเลยครับ
อืม
นะครับคือเราเรื่องของคอนโดคงคงคงจะเป็นไปไม่ได้
คือไม่ได้สนิทกันถึงขั้นแบบไปหา
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
แล้วสาเหตุจริงๆที่แท้จริง
อืม
ที่เลิกลากับฟาง
ที่เราแบบตัดสินใจยุติฟางมันคืออะไรคะ
คือปัญหาของผมกับฟางเนี่ยมันเป็นปัญหา เซนซิทีฟนิดนึงครับ
เออ
คือจริงๆแล้วมันคือความผิดของผมส่วนใหญ่ๆส่วนหนึ่งด้วยแหละครับที่ที่อาจจะละเลยน้องบ้างอาจจะแบบ ไม่ไม่ไม่ได้ดูแลใจใส่ผมก็ต้องขอโทษขอโทษฟางในที่นี้ด้วยครับ
หลายคนก็มอง
อืม
ครับ
เพราะความเจ้าชู้ของเราหรือเปล่า
ก็ก็เป็นผู้ชายนะครับก็ก็ก็คงจะมีบ้างแต่ว่าก็คือปัญหามันไม่ใช่ความเจ้าชู้ครับมันคือปัญหาเรื่องเรื่องของความเข้าใจเรื่องของอะไรมากกว่าและเรื่องของเวลาของผมผมก็ต้องขอโทษขอโทษฟางด้วยจริงๆครับตรงนี้ผมก็ขอโทษน้องไปหลายรอบแล้ว
เออ เออ อืม เออ เออแล้วกับฟางเราจบไปแล้วแล้วความสัมพันธ์กับชามล่ะเรื่องนี้อะไรยังไง
ความสัมพันธ์กับชามเนี่ย
อืม
มันมันมันคงจะเป็นไปได้ยากครับเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้ซีรีส์ก็ก็ก็จบไปแล้วแล้ว
อืม
ผมกับชามก็ไม่ไม่ไม่ได้สานต่ออะไรกันอยู่แล้ว
อืมแต่ว่าในรูปของที่ชามลงอินสตาแกรมเป็นรูปคู่ที่หวานมากที่เราไปเที่ยวทะเลกันอะไรยังไงครับ
อ๋อ อันนั้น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 ถ่ายรายการครับ
อืมไม่ได้ไปสวีทหวานกันสองคน
ถ่ายรายการ ไม่ไม่มีไม่มีเคยไปสวีทหวานกันสองคนครับก็คือผมกับชามเนี่ยส่วนใหญ่จะ ไปทำงานกันมากกว่าที่ไปข้างนอกครับที่ที่ที่ไปต่างจังหวัดก็คือจะไปทำงานแล้วคือจะมี
อืม
ถ้าจะเดินเล่นหรือว่าจะเดินอะไรไปไหนมาไหนคือก็จะมีคุณแม่แล้วก็จะมีทีมงานด้วยด้วยอยู่ด้วยตลอดครับ
อืม แล้วตอนนี้ยังได้มีการติดต่อกับชามอยู่ไหมครับเพราะว่าจบซีรีส์ไปแล้ว
คือตอนนี้เหรอครับตอนนี้ไม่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 มีติดต่อครับกับชามนะครับเพราะปกติเล่นด้วยกันก็ก็ไม่ได้
อืม อืม
ก็ไม่ได้คุยกันนอกเรื่อง
แล้วน้องได้มีการถามถึงเรื่องข่าวที่เกิดขึ้นไหมครับชาม
ใครใครครับ
ชาม
ชามเหรอครับชชามก็ชามก็คือจริงๆแล้วชามเขาก็เขาก็เข้าใจแล้วเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงแต่ว่าเขาแค่แบบ เคลียร์นิดนึงว่าโอ๊ยทำไมถึงต้องถึงต้องมาเป็นเขาที่มันพอดีไง
อืม
พอดีคือมันลงล็อกพอดีคือคือผมมาเล่นซีรีส์กับชามพอดีบวกกับช่วงระยะเวลาสี่เดือนที่แล้วผมมีปัญหากับ
ฟัง
ฟางพอดีใช่ครับ
เออ
พี่เอคะขอถามถึงรูปหลุดอะค่ะที่ถ่ายกลางทะเลกอดกับผู้หญิงเซ็กซี่คนหนึ่งอะค่ะที่ชลบุรีอะ
เออ
อ๋ออ๋ออันนั้นน้องน้องครับ
อ๋อ
อันนั้นน้องถ่ายถ่ายรายการอยู่ครับ
ถ่ายรายการใช่
อืม
ครับครับ
ไหมคะไม่ไม่ใช่ผู้หญิงคนใหม่
ครับไม่ใช่ครับพิธีกรร่วมผมครับ
แล้วตอนนี้หัวใจยังโสดแล้วมีสาวเข้ามาคุยบ้างยังครับ
อ๋อตอนนี้เหรอครับตอนนี้ มีสาวเข้ามาคุยไหมทำแต่งานนะพี่
อ่า
คือสาวคงคงหนีหมดนะครับช่วงนี้ขนาดฟางยังหนีเลยอะ
อ่า อืม
เอาเอาอะไรกับสาวคนอื่น
แล้วคิดที่จะแบบไปขอคืนดีกับฟางไหมครับ
<laughs> คือตอนนี้ต้องต้องพักก่อนดีกว่า
อืม
ขอพักก่อนฟางก็เขาก็ขอพักก่อน
แล้วความสัมพันธ์ของเราก็คือเรียกว่ายืนยันว่าจบกันได้สวย
เออสวยครับ
อืม
ก็ก็ยังเป็นพี่น้องกันยังพูดคุยกันปกติกินข้าวด้วยกันบ้างอะไรเงี้ยยังมีเรื่องอะไรก็ยังคุยกันปกติก็คือจบกันด้วยดีครับคือฟางฟางเป็นผู้หญิงที่น่ารักคนหนึ่งนะครับคือน่ารักมากๆคนหนึ่ง
อืม อืม
ตัวพี่เอยังสามารถแบบมองหน้าติดกับทางที่บ้านของฟางไหมคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็แบบเหมือนเคยมีข่าวว่ามีปัญหากับทางที่บ้านคุณพ่อคุณแม่เลย
เออร่วมงานอะไรอย่างนี้ ใช่
คือจริงๆผมก็ต้อง ฝากขอโทษคุณพ่อแม่ฟางนะครับแล้วก็แล้วก็ผู้ใหญ่
เออ
ที่รักฟางทุกๆคนนะครับและคนที่รักฟางด้วยว่าเหตุการณ์ ครั้งนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่ เราพยายามที่จะ ซ่อมกันมานานแล้วครับแต่คือมันเป็นเหตุการณ์ระหว่างคนสองคนนะครับซึ่งมันละเอียดอ่อนมาก
อืม <chuckles> อืม
ผมขอไม่พูดณที่นี้ดีกว่านะครับว่ามันคือเหตุการณ์อะไรนะครับ
อืม
อ่า
คือแต่ว่า รวมๆก็คือมันก็ จุดประเด็นความผิดมันก็คืออาจจะเป็นผมเอง
อืม